ครับวันนี้เราอยู่ที่พุทธมณฑลสาย3นะ เดี๋ยวเราจะมาล้างรถ อัตโนมัติ อันนี้อยู่หน้าบ้านนะ นี่รถลุยมาตั้งแต่เชียงใหม่ ไปเชียงรายเชียงใหม่แล้วก็มากรุงเทพ เดี๋ยวเรามาลองดู เดี๋ยวเราจะขับเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องปิดระบบ เตือนชนหน้ากับปัดน้ำฝนอัตโนมัติก่อน ฉีดน้ำ รอบคัน นี่จะมีคนฉีด ลงน้ำยาลงโฟม แล้วก็เดี๋ยวก็จะเข้าเครื่องต่อ ข้างหน้า ทึบหมด ยาสลายคราบลงโฟมเสร็จ เขาก็จะมาถูเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็ ล้าง อัดฉีดช่วงล่าง นี่ก็ถูร่องถูล้อเลย ถูกระจก แล้วก็จะฉีดน้ำล้างอีกทีนะ ฉีดน้ำล้างเสร็จแล้วก็น่าจะเข้าเครื่องต่อข้างหน้า ก็เข้าเครื่องต่อ ปลดเกียร์ว่างนะครับ แล้วก็ พับกระจก มันก็จะดึงเราเข้าไป มันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ มันมืดมากเลย ตรงไหนหมุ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 นเข้าไปครับ ฉีดน้ำก่อนฉีดอะไรหมุน ฉีดน้ำฉีดเครื่องปั่นอะไร มืดตึ๊บไปหมดนะ เปิดไฟนะครับ เสียงแม่งสุดยอด ปั่นเสร็จก็ฉีดน้ำต่อ ฉีดน้ำแล้วก็เดี๋ยวเป่าลม ดูข้างๆ เป่าลม เป่าลมต่อ แล้วก็ขับออกมานะครับ มาถึงจุด ที่เขาจะเช็ดแห้งต่อ มีเจ้าหน้าที่เช็ด แห้งต่อข้างนอก มีลงแว็กล้อให้ด้วยนะครับ ครับเสร็จแล้วนะครับ 140 บาท 15 นาทีก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ใครผ่านมาแถวนี้ก็มาล้างได้ รถกระบะ 140 รถเก๋ง 120 แล้วก็รถตู้ 160 อยู่แถว หน้าบ้านแม่ยายผมพอดี อยู่สาย3นะครับปตท.สาย3โอเคนะครับ ใช้ได้ ผมล้างประจำเลยที่นี่ ครับ ไว้เจอกันใหม่